ก็วันนี้มากับบอร์ด LG นะครับ บอร์ด LG บอร์ด LG ก็อาการสวิตช์ ประตูเสียนะครับอาการนี้นะครับก็อาการไม่ยากนะครับสำหรับงานช่างนะครับ บอร์ด LG เครื่องซักผ้ารุ่นธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวจะ test ให้เพื่อนดูนะครับ อาการนี้1 ใน 1,000ครับไม่ค่อยเจอไม่เจอเลยครับไม่เจอนานๆมากถึงเจอ สักตัวนะครับ ก็คืออาการนี้นะครับตอนนี้ผมผ่าบอร์ดแล้วนะครับ สำหรับตำแหน่งของสวิตช์ประตูนะครับ ก็ผ่าบอร์ดมาแล้วส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ผ่ามาแล้วพอผ่าบอร์ดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มจะเห็นชัดเจนนะครับ ผ่าบอร์ดแล้วก็ผมได้ทำการเชื่อม จุดของขาของสวิตช์ประตูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีก็อย่างนั้นก็ต้องมีแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก ตัวนี้นะครับหรือว่าแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ให้ดีก็คือเป็นแม่เหล็กแรงดันสูงนะครับ ในการ test นะครับ ก็ประมาณนี้ test บอร์ดนะครับ ก็ผมบักกีไว้ก่อนนะครับบักกีไว้ นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ลองแตะนะครับ ลองแตะแล้วก็วัดดูนะครับ ลองแตะ มันไม่ขึ้นนะเห็นไหม มันไม่ขึ้น นะครับ แตะแล้วมันไม่ขึ้นนะครับใช้แม่เหล็กแตะที่ตัวสวิตช์นะครับไม่มีผลเลยครับทำให้สวิตช์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาเจอของที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อาการนี้ผมไม่ค่อยเจอนะครับแผงส่วนนี้ตัวสวิตช์ประตูเสียนะครับ แม่เหล็กมันจะไม่เสียนะครับแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ ก็มากับตัวนี้นะครับ ทำการวัดนะครับ ทำการให้เพื่อนสังเกตเข็มนะครับเวลาเราใช้แม่เหล็กเคลื่อนผ่านนะครับ เดี๋ยวทำการ ด้านผมจะปลูกไว้นะ ปลูกไว้แล้วก็ใช้ ปลักเข้คีบไว้นะครับให้มันแน่น พอแตะก็สวิตช์ เทสก่อนนะครับว่า มิเตอร์ทำงานหรือเปล่านะครับ เทปมาคีบไว้เลยนะครับ มันได้ไม่หลุด เดี๋ยว test นะครับ เดี๋ยวทำการ test โดยใช้แม่เหล็ก นะครับ ได้คีบไว้ครับ แม่เหล็กนะครับไม่ได้แม่เหล็กแรงดันสูงนะครับแรงดูดสูง ดูเข็มนะครับ นะครับ สวิตช์ทำงานนะครับตัวนู้นสวิตช์ไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ สวิตช์ทำงานแต่ตัวนู้นสวิตช์ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสวิตช์ของตัวนี้ไปใส่ตัวนู้นนะครับเพราะว่า สวิตช์ตัวนี้มันหาซื้อไม่ได้นะต้องใช้ของเก่าเท่านั้นนะครับ หาซื้อไม่ได้ไม่มีขายนะครับเขาไม่ได้แยกขายเขาขายมาทั้งแผงนะครับแต่ให้เป็นของยี่ห้อเดียวกันนะครับถึงจะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ทำการเปลี่ยนสวิตช์ ต้องผ่าออกมาก่อนตัวนี้แผงเก่านะครับแผงเก่า ฟ้องโคตรประตูนะครับ ก็แกะออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวใช้ตะกั่วดูด ตะกั่วดูดออกมาก็ต้องมีหัวแรงกับตะกั่วแล้วก็ตัวดูดตะกั่วหรือว่าใช้ซีลก็ได้นะครับเวลาดูดตะกั่วนะครับ ใช้แผ่นซีล ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ หัวแรงอีกตัวนึงไม่ได้เอามาอยู่ในรถเนาะ ใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่เจ๋งเท่าไหร่หัวแรงครับ ก็แกะออกมานะครับ แกะมา ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วสวิตช์นะครับ ถอดออกมานะครับเดี๋ยวถอดตัวเสียออกมานะครับ ตัวนี้อาการนี้มัน1 ใน 1,000นะครับไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมี สวิตช์ประตูเสียนะครับ ตัวจับเซ็นเซอร์จับประตูเสียนะครับโอกาสน้อยมากนะ1 ใน 1,000นะครับ1 ใน 1,000แต่ก็เสียได้นะครับ ก็ไม่ มันก็มีโอกาสเสียนะครับแต่ว่า1 ใน 1,000นะครับ นายช่างไม่เจอเลยนะน้อยมากนะครับ สวิตช์ประตูของLG นะครับ เดี๋ยวต้องฉีกตัวนี้ออกก่อนนะครับ ต้องเอายางออกก่อน ถ้าไม่เอายางออกมันจะดึงออกยากครับ แล้วก็เวลาใส่ก็ใส่ยากครับ เปลี่ยนสวิตช์ประตู ต้องมีอะไรด้วยนะครับ ของบางอย่างมันไม่มีขายครับในท้องตลาดมันไม่มีขายนะครับ ก็ต้องมีอะไรเก็บไว้บ้างนะครับสำหรับช่างนะครับ สำหรับช่างซ่อมนะครับ ถ้าช่างเปลี่ยนก็ไม่ต้องนะครับ ของแอร์ก็เหมือนกันนะครับ ของแอร์ก็เหมือนกัน นะครับโอเคถอดมาทั้งสองอันแล้วนะครับ ถอดมาทั้งสองแล้วนะครับเดี๋ยวมาวัดให้ดูนะครับ อาการเสียนะครับ หาแม่เหล็กไม่เจออีกแล้ว แม่เหล็กไปอยู่ไหนที่ test นะครับ อยู่ฝั่งนี้ เวลา test นะครับ เวลา test ฟ้องสวิตช์ประตูนะครับ ถ้าเห็นชัดเจนนะเวลาเสียนะครับ แค่แม่เหล็กผ่านมันต้องต่อครับนะครับประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ตัวดีนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ตัวดี นะครับมันเป็นสวิตช์แค่เป็นสวิตช์นะครับสวิตช์เช็คประตูนะครับ ตัวนี้ตัวเสียนะครับคิดว่าเป็นตัวเสียนะ เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าสวิตช์เสียนะครับ ก็สวิตช์คิดว่าน่าจะเป็นที่หน้า contact มันอาจจะสกปรกนะครับก็เลยเสีย นะครับตัวนี้เสียนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยน ก็ เวลาเปลี่ยนก็ได้ทำการ รูนะครับ รูของขาของสวิตช์ต้องกว้างพอที่จะใส่ เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้เป็น LG นะครับ LG ธรรมดา LG ธรรมดา ใส่ก็หน้ากากออกมาฝั่งนี้นะครับ หน้ากากออกฝั่งนี้ ใส่ยากนิดนึงครับมันมียางอยู่นะ มันมียางอยู่ <coughs> เดี๋ยวเวลาเทสก็ไปตั้งปั่นแห้ง ตั้งปั่นแห้ง ตั้งโปรแกรมปั่นแห้งครับแล้วก็ดูขวาสวิตช์ โอ้ไหมนะครับ ปักกีนะครับปักกี โอเคนะครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ LG นะครับเปลี่ยนสวิตช์ ประตูนะครับสวิตช์ประตูตัวนี้นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยว พาเพื่อนไปดูตอน ทำงานสตาร์ทนะครับ เราทำความสะอาดนะครับให้พื้นผิว ส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับให้มันราบนะครับเราได้ สามารถใส่ สอดเข้าไปได้นะครับแล้วก็ใช้ แลกเกอร์พ่นนะครับ ให้มันเป็นฉนวนนิดนึงครับ ใช้แลกเกอร์นะครับ เคลือบนะครับ เคลือบให้เป็นฉนวนนะครับป้องกัน แผง เป็นสนิมนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็อัด เข้าไปนะครับ ก็ขอจบนะครับ วิธีการเปลี่ยน สวิตช์ประตูของ LG นะครับผม LG Electric นะครับผมแผง LG นะครับแผงเครื่องซักผ้า LG นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับงาน ซ่อมของนายช่างนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผมกับแผง มาจบกับแผง LG ธรรมดานะครับเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับผมขอบคุณครับ